ทันทีที่ รับทราบเป็นทางการ ปิดเกมคุณเศรษฐา แปลกนะ
ค่ะ
ปฏิกิริยาในแวดวงการเมืองมันไปปะทุมันไปปรากฏที่พรรคประชาชนเป็นที่แรกนะ
นี่โดนไปก่อนแล้วไงก้าวไกลยุบไปก่อน
พรรคประชาชนเป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มแรกที่กระโดดออกมาแสดงจุดยืนแสดงความเห็นแสดงท่าทีทางการเมืองต่อคำวินิจฉัยของศาล
ด้วยข้อความดังนี้เลย
ครับ
ไม่เห็นด้วย ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเศรษฐา ทวีสินพ้นนายกรัฐมนตรี เรื่องจริยธรรมควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่ศาลองค์กรอิสระผูกขาดตีความ เหตุการณ์วันนี้เป็นสัญญาณทุกฝ่ายต้องเร่งแก้รัฐธรรมนูญทบทวนอำนาจหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
โอเคนั่นก็คือจุดยืนของก้าวไกล
หรือพรรคประชาชน
หรือปัจจุบันก็คือพรรคประชาชน
ค่ะ
โอเค แต่คราวนี้ ไปดูมุมมองของนักกฎหมายอีกคนผมแปลกใจที่อาจารย์ธงทองจันทรางศุ ยืนอยู่จุดนี้ ผมตั้งข้อสังเกตนะ
ตั้งข้อสังเกตผ่าน
ผมตั้งข้อสังเกต
คอมเมนต์ของอาจารย์ใช่ไหมคะที่โพสต์
ด้วยความที่ เคยเห็นอาจารย์ธงทองมานานๆนะ
ค่ะ
ผมค่อนข้างแปลกใจที่ อาจารย์ธงทองยืนอยู่จุดนี้นะแต่ก็ดีอาจารย์ เจอหน้าจะยกมือไหว้อาจารย์หนึ่งทีมุมมองของอาจารย์น่าสนใจ อาจารย์ธงทองได้โพสต์ใน Facebook ของอาจารย์ธงทองเองเป็นการโพสต์แสดงความคิดความเห็นต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะด้วยข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความว่า
การใช้อำนาจตุลาการที่ปรากฏในช่วง2 สัปดาห์นี้เท่ากับว่า ศาลสามารถชี้ต้นตายปลายเป็นเหนืออำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารได้แบบรวบยอด
โอเคไม่แค่นั้นครับอาจารย์ธงทองได้ยังตอบในช่องคอมเมนต์ อีกหนึ่งข้อความว่า
ค่ะ ตุลาการที่ไม่สามารถอธิบายความยึดโยงกับประชาชนได้เลยแต่สามารถโยงเรื่องราวกลับไปหาคณะรัฐประหารได้ยิ่งมหัศจรรย์ครับ
โอเคว่ากันไป
ไม่ต้องแปลความกันเยอะนะอ่านแค่นี้เข้าใจนะ
เพราะว่าเอากันแค่นี้พอแล้วล่ะ
ค่ะ
ชีวิตมันต้องไปต่อ
เดินต่อไปค่ะ
ชีวิตมันต้องไปต่อประเทศยังต้องเดินต่อดังนั้นมองไปข้างหน้าดีกว่า
ค่ะ